เอาเจ้ามาหดอีหยัง
อิหยัง
เฮ็ดอีหยัง
อ๋อก็หดผักตัวเนาะ
หดยามนี่วะ
ห่วยหดคุย่ามันแล้วมันจังเติบโตเนาะมันแห้งได้น้ำทั้งไหนมันก็โตเท่านั้น
เอาบ่
เออมันก็แซ่บพร้อมทั้งเติบทั้งโตทั้งแซ่บนี่
อัน อันกกมันใหญ่ขึ้นแล้วแม่นบ่
ว่ายย่อยขึ้นปงหยอดทางซัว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 ตัว
เอาว่ะ
เออ
จากกกน้อยๆจังซี่นี่นี่น้อยๆจังซี่ก็ใหญ่ขึ้นส่ำแขนเลยว่ะ
โอ้ยใหญ่หั่นแหละเป็นผู้อื่นยังพันปงเลยนี่
บ่
ยังพันสอดหอดดินนี่ของข่อยนี่ปงงามแล้วนี่เขียวจะอม
โอ้ต้องต้องต้องรดน้ำมันแม่นบ่
ต้องหดน้ำหด
เวลาใดก็ได้แม่นบ่
ดูปานใด แม่น
เอาเอาคือดีแท้
แห้ง แห้งหดดูก็แห้งโป่งดู
เออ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 โอ้ดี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 
อืม
อืม
น่ะตันทือลือบ่เหี่ยวบ่หยัง
เออ โอ้ เอ๊ะ มันว่าหดแล้วมันสิเติบโต อืม แต่หดกกไม้ มันยังเติบโตได้ แล้วหดอันนั้นมันสิยังบ่เติบโต เติบโตเด้อ
มันเฮ็ดหยังของมันมาตั้งโดนตั้งนานแล้วโอ้ย เจ้าเฮ็ดหยังน่ะ โอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง
อันนั้นมันสายยางหดน้ำข่อย
เอา
เจ้าเฮ็ดหยังน่ะ
หดน้ำหดน้ำต้นไม้
เจ้าเจ้าเอาไปหดหยังบางอย่างนี่ข่อยเห็น
หดหยังสิไปหดหยังเขาหดกกไม้นี่แถวนี้
ข่อยเห็น บ้า เจ้าหดหยังข่อยเห็นเด้อบางอย่างนี่เด้อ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 
เจ้าว่ามันหยังเอา
หยังสั่น
เจ้าบอกว่าหดกกไม้
เออ
มันยังเติบโต
เออ
เป็นหยังหดอันนี้มันสิบ่เติบโต แม่นบ่เจ้าว่า
เจ้าไปหดมังกรหน่อยจ้ะวะ
มันกดหน่อยหางหยัง นี่ ชะโด
โอ้ย
อืม
มันใหญ่หายอีหลีบ่ล่ะ
จัก เอาเจ้าว่ามัน กกไม้มันยังเติบโตเนาะ
กับมันอันนี้มันต้องการน้ำต้องการการสังเคราะห์แสงอยู่แล้วของเจ้ามันบ่ต้องสังเคราะห์แสง
เอา
ขนาดบ่สังเคราะห์แสงอยู่ในหลืบมันยังแหล
จะมีวิธีบ่อ๋อข้อยรู้แล้ว โบราณบอกว่าเอาหางขี้โกะเฮ็ดใส่เท้า
โอ้ย โอ้ยเฮ็ดเป็นทั่วทีบทั่วแดนเนาะเจ้าเนี่ย จำนั้นข่อยก็บ่ได้นอนแล้ว
บ่
เออ หาหยังบัดหาขี้โกะ
ขี้โกะ
ว่าอยู่ตะกี้ขี้โกะแล่นลืมลำลืมลำอยู่บ้านหายไปไสเบิด
โอ้ยเปียกน้ำ โอ้โห เอาบักหลายให้หยัง
เอ้าบักนั่นก็ยักใหญ่น้ำเขา โอ้ยเวลา
บักหลายก็อยากไงบ่ลูกโอ้
โอ้ยตายโตได้หน่อยนึงไม่อยากใช่ไหมเก็บเงินไว้หลายๆเด้อพอมึง
ย อืม พ่อ เออโอ้ยเนี่ยตาย
ตายคักๆบาทที่เดียว
ตายทั้งพ่อทั้งลูกบัดนี้ครับ มันบ่ใหญ่ดอกลูกเอ้ย
โอ้ย ก๊อกเป็นเหตุสังเกตได้